รู้ความสามารถ ที่ใช้เฉพาะตำแหน่งของเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษหรือที่เราเรียกกันสอบชพเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ ประกาศผลไปเมื่อวันอังคารนะครับ มีผู้สอบผ่านทั้งหมด580คนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นส่วนภูมิภาคสัก80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็การสอบการดำเนินการสอบการจัดการสอบก็ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยนะครับ ทางผู้รับจ้างดำเนินการสอบคือมหาลัยธรรมศาสตร์ ก็ดำเนินการตามที่เรา ว่าจ้างนะครับรวมถึงการประมวลผลคะแนนส่งให้เราเพื่อประกาศไปในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ต่อไปก็จะมีการประกาศ จารึกไว้ในสมัยของท่านอธิบดีธนาคมจงจีระนะครับว่า เราดำเนินการ กำหนดตำแหน่งอำนวยการสูง ของนายอำเภอ ได้ทั้งประเทศใน ช่วงเดือนเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ทาง กรมการปกครองก็นำเสนอไปที่คณะกรรมการกำหนดตำแหน่งระดับสูงของกระทรวงนะครับ ก็มีการอนุมัติเห็นชอบโดยอกพ.กระทรวงเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ท่านอธิบดีกรมการปกครอง ก็จะประกาศอำเภอ157อำเภอที่เหลืออยู่ที่เป็นอำนวยการต้นปัจจุบัน เป็นอำนวยการสูงนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะประกาศได้ ภายในอาทิตย์หน้านะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีของคนรุ่นหลังของกรมการปกครองนะครับที่จะ เติบโตขึ้นมานะครับก็ขอขอบคุณท่านอธิบดีนะครับที่ได้มีนโยบายสั่งการในเรื่องนี้ จนทำให้พวกเราได้ ไม่มีอำนวยการต้นนะฮะอำเภอเรานะครับเป็นอำนวยการสูงทั้งหมด ผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งในอำเภอ ก็จะได้รับ พระราชทาน เครื่องราชสายชั้นสายสะพายทันที ตามที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านพิจารณามานะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง ปลัดจังหวัดในอำเภอนะครับที่เป็นผู้ให้ข้อมูลในทางอ้อมนะครับ ทำให้เราสามารถเอาข้อมูลนี้ไปดีเฟนต์กับกพ.ได้นะครับขอบคุณทีมงาน ของกรมการเจ้าหน้าที่นะครับที่ดำเนินการเรื่องนี้มาตลอด เราทำ เรื่องนี้มา เกือบ20 ปีนะครับจนได้ครบในวันนี้นะครับในวันนี้ ก็จะเป็นทางการก็ต่อเมื่อท่านอธิบดีลงนามในคำสั่ง นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เรื่องที่3ครับพอต่อเนื่องมาก็จะมี เสียง พูดหรือถามหรือไปพูดกัน โดยที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวจะเกิดความสับสนนะครับ การแต่งตั้งยกย้ายในอำเภอปีนี้นะครับ ก็ได้รับนโยบายจากท่านอธิบดีนะครับให้ดำเนินการโดยเร็วแต่เนื่องจาก อำเภอเราเยอะนะฮะทั้งประเทศ ก็กำลังรีบดำเนินการอยู่ เมื่อเราเป็นเมื่อเราเป็นอำนวยการสูงนะครับ แน่นอนนะฮะเราต้องมีการ รักษาการในตำแหน่ง ซึ่งการรักษาการในตำแหน่ง อำเภอที่ว่างเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับเพื่อประโยชน์ของประชาชน จะได้มีนายอำเภอเป็นผู้บริหารงานได้การรักษาการในตำแหน่งเนี่ย เป็นอำนาจของผู้มีอำนาจสั่งบรรจุก็คือผู้บริหารทั้งท่านอธิบดีทั้งท่านปลัดกระทรวงนะฮะในตำแหน่งอำนวยการสูง เพราะฉะนั้น ขอให้เข้าใจ อย่าไปพูดในเรื่องทำให้ สังคมของพวกเราสับสนนะครับ อำนาจของ อำนวยการสูงคือท่านปลัดกระทรวงเนี่ย ท่านมีอำนาจตามระเบียบข้าราชการพลเรือนเลยนะครับเป็นเชิงบริหารงานนะครับเพราะฉะนั้น แนวทางเนี่ยในการแต่งตั้งในอำเภอปีนี้เนี่ย ผมคาดว่านะฮะ จะนำเสนอไปทางฝั่งกระทรวงได้ภายในอาทิตย์หน้า นะครับภายในอาทิตย์หน้า รวมถึง มีการ ย้ายนะครับแต่งตั้งย้าย พวกอำนวยการสูงด้วยกัน นะครับไปในอำเภอที่เหมาะสมหรืออำเภอที่ผู้บัญชาเห็นว่าเหมาะสม รวมถึงการแต่งตั้งรักษาการ นะครับเข้าไปในอำเภอ อำนวยการสูง นะครับ ที่เหมาะสมนะครับและผู้บัญชาเห็นว่าเหมาะสม นะฮะสรุปอย่างนี้นะครับ ส่วน เมื่อเราปรับอำเภอสูงปั๊บ จะมีการ เปิดสอบเขาเรียกเปิดสอบ อำนวยการสูงโดยเป็นอำนาจของกระทรวงนะครับเป็นอำนาจของทางสำนักงานปลัดกระทรวง นะครับก็จะมีการเปิดสอบคัดเลือกเพื่อ ปรับตัวบุคคลให้เป็น อำนวยการสูงเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งที่เป็นอำนวยการสูง ในลำดับต่อไปนะครับอันนี้นำเรียนให้ พวกเราได้รับทราบกันนะครับ ก็ในส่วนของ ผมก็จะมีเรื่องประมาณนี้ ส่วนเรื่องงบประมาณก็ขอ ให้ดำเนินการตามหนังสือสั่งการโดยเคร่งครัดนะครับ เป้าหมายเราตามอยู่ประมาณทั้งสองเรื่องสามเรื่องเนี่ย20 กว่าเปอร์เซ็นต์สำนักกอง จังหวัดอำเภอนะครับเร่งรัดตามหนังสือสั่งการนะครับเราไตรมาสนี้เราเหลืออีกเดือนหนึ่งนะครับก็ขอให้ดำเนินการโดยเคร่งครัดขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรองอธิบดีทั้งสองท่าน